สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้กลับมารู้สึกตัวรู้ลมหายใจ อยู่กับปัจจุบัน ฟังธรรมะดีๆ อ่านข้อความดีๆกันบ้างหรือเปล่าครับ แล้วสักวันหนึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้ล่ะครับ มันจะกลับมาหาตัวเราเอง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในชีวิตที่เร่งรีบ ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต เราต่างวิ่งตามหาความสุขกันอยู่ตลอดเวลา แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนครับ ทำไม ยิ่งวิ่งไล่หาความสุขเนี่ย มันเหมือนกับว่าความสุข ก็ยิ่งห่างออกไปละครับ ในคลิปนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจและเปิดใจรับฟัง ว่า ความสุขอาจไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตามหาเสมอ แต่มันคือการหยุดและมองเห็นสิ่งที่อยู่ในปัจจุบัน พร้อมกับแง่คิดปรัชญาเซนเล็กๆน้อยๆที่อาจช่วยให้ท่านผู้ฟัง รับมือกับความเครียด ความผิดหวัง และความรักได้อย่างเข้าใจมากขึ้นนะครับ ลองใช้เวลาสักนิดหนึ่งฟังคลิปนี้เพื่อให้ใจหยุดพัก และท่านจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้น มันอยู่ที่การหยุดวิ่งไล่ตามหาความสุขนั่นเอง ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นเลยครับ ก็เพราะว่า แท้จริงแล้ว เราอาจกำลังมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับความสุขกันอยู่ก็ได้ครับ ซึ่งนั่นนำเรามาสู่ประเด็นแรกของวันนี้ ความสุขไม่ใช่การวิ่งตาม แต่มันคือการหยุด เราถูกสอนมาว่าความสุขคือปลายทาง คือการได้งานที่ดี ได้เงินเยอะๆ ได้บ้านได้รถ หรือได้เจอคนที่ใช่ แต่พอเราได้มันมาแล้ว ความรู้สึกดีๆ ก็อยู่กับเราได้ไม่นาน แล้วเราก็เริ่มวิ่งหาความสุขครั้งใหม่ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ชีวิตพวกเรานี่ มันทำไมช่างวุ่นวายนักหนาเนาะพี่น้อง มันช่างไม่ต่างอะไรเลยกับกระต่ายละครับ ที่วิ่งตามหาแครอทที่แขวนอยู่ตรงหน้า ไม่มีวันคว้าได้สักที เพราะทุกครั้งที่เข้าใกล้ แครอทก็จะถูกยกขึ้นให้สูงขึ้นกว่าเดิมเสมอ ปรัชญาเซนมีคำสอนที่ว่า เมื่อเราไม่มีอะไร เราก็ยังคงมีทุกอย่าง ฟังแล้วมันดูย้อนแย้งไหมครับ แต่ความจริงก็คือ เมื่อเราเลิกคาดหวัง ว่าต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราจะพบว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน มันก็เพียงพอแล้วครับ การได้จิบชากาแฟร้อนๆตอนเช้าๆ การได้มองดอกไม้ต้นไม้ข้างทาง หรือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้าลึกๆ ทั้งหมดนี้ก็มีความสุขแล้วครับ และเมื่อเรามองว่าความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การวิ่งตามสิ่งใหม่ๆ แต่คือการหยุดอยู่กับสิ่งที่มี อยู่ตรงหน้า อยู่กับปัจจุบัน หัวข้อต่อไปก็คือเรื่องความรัก อีกพื้นที่หนึ่งของใจที่มักพาเราไปเจอทั้งรอยยิ้มสุขทุกข์ น้ำตา ซึมเศร้าเหงาแห้ง ดังที่คายินยิบลานได้กล่าวไว้ในหนังสือปรัชญาชีวิตเรื่องความรักว่า ความรักไม่ใช่สิ่งอื่นใดนอกจากตนเอง และไม่รับเอาสิ่งใดนอกจากตนเอง ความรักไม่ครอบครอง และไม่ยอมให้ถูกครอบครอง เพราะความรักนั้นเพียงพอแล้วสำหรับตอบความรัก เรื่องความรักนี่เรามักจะคาดหวัง ให้ความรักเป็นแบบใจเราอยากให้เป็นนะครับ พอคนที่เรารักไม่เป็นไปตามที่เราคิด เราก็จะผิดหวังเจ็บปวด แต่เซนบอกไว้ว่า ดอกไม้ไม่จำเป็นต้องแข่งกันบาน เพราะความงามของมันอยู่ที่การได้บาน ความสัมพันธ์ก็เช่นกัน เราไม่สามารถบังคับให้ใครเป็นอย่างที่เราต้องการได้นะครับ เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การควบคุม แต่คือการยอมรับว่าเขาเป็นเขา เราเป็นเรา ความผิดหวังก็ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อเรายอมรับความผิดหวังได้ เราจะพบว่าการปล่อยวาง ไม่ใช่แค่การให้อิสระกับคนอื่น แต่มันคือการมอบอิสระให้กับใจเราเองด้วย การยอมรับว่าไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ คือก้าวแรกของความสงบในใจนะครับ พอเราเข้าใจเรื่องความรัก เราก็จะเริ่มเห็นว่าความคาดหวังและความผิดหวัง ไม่ได้เกิดแค่ในความสัมพันธ์หรอกครับ ในงานในชีวิตประจำวัน มันก็เกิดขึ้นเหมือนกัน ในหน้าที่การงานเรามักจะเครียดกับเป้าหมายกับผลลัพธ์ เราหมกมุ่นอยู่กับอนาคต จนลืมกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ในหัวเต็มไปด้วยความคิดว่าถ้างานไม่เสร็จ เอ๊ะจะเป็นยังไงนะ หัวหน้าคงหน้ากลิ้วคิ้วขมวดผมยุ่งยุ่ง และมาพูดกับเราว่า ดีมาก ถ้างานไม่เสร็จ งั้นฉันจะเปลี่ยนเก้าอี้ของเธอ เป็นเบาะรถไฟ จะได้รีบกลับไปนั่งทำที่บ้าน และนายจะได้พิสูจน์ให้เมียนายเห็นด้วยว่า ที่บ้านก็ทำงานได้นะ ไม่ใช่แค่นั่งกินข้าวฝีมือเธออย่างเดียว โอ้ย พระเจ้าจอร์จช่วยลูกด้วย มันเจ็บจี๊ดไปถึงใจเลย นี่แหละครับความคิดของเราคิดได้ไปร้อยแปดพันเก้า แต่มันมีคำสอนของปราชญาเซนที่เรียบง่ายและทรงพลังบอกไว้ว่า ทุกอย่างก้าวคือการเดินทางสู่เป้าหมาย นั่นก็หมายถึง แทนที่จะมัวแต่คิดถึงปลายทาง ลองหันมามองทุกวันที่เราได้ลงมือทำ โฟกัสกับงานที่อยู่ตรงหน้า ทำมันให้ดีที่สุด ในแต่ละช่วงเวลา การทำวันนี้ให้ดีที่สุด ก็คือการสร้างอนาคตที่ดีที่สุดแล้วครับ และเมื่อเราเต็มที่ในทุกขณะ ความเครียดเรื่องอนาคตจะค่อยๆจางลงไปเอง และเมื่อเราเรียนรู้จะอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสุข ความรัก หรือการทำงาน เราจะเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่เราตามหามาตลอดนั้น มันไม่ได้อยู่ที่การวิ่งหรอกครับ แต่มันอยู่ที่การหยุด และมองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างที่มันเป็น สุดท้ายนี้ ความสุขที่เราตามหากันทั้งชีวิต บางทีมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ได้มาใหม่ แต่มันอยู่ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วครับ อยู่ในปัจจุบัน อยู่ในลมหายใจที่เรารู้สึกได้ อยู่ในความรักที่เราไม่พยายามควบคุม อยู่ในงานที่เราทำด้วยใจ ทีละก้าว ทีละวัน เมื่อเรายอมรับทั้งความสุข ความทุกข์ ความผิดหวัง เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะเริ่มมองเห็นว่า แท้ที่จริงแล้ว เราไม่ได้ต้องวิ่งหาอะไรเลย ท่านผู้ฟังที่เคารพ ถ้าคลิปนี้ทำให้ท่านได้แง่คิดดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันและกันบ้างนะครับ หรือแสดงความคิดเห็นเพื่อพูดคุยและวิพากษ์วิจารณ์กันได้เสมอ เพื่อเป็นแนวทางที่ผมจะได้ปรับปรุงช่องของผมให้ดียิ่งขึ้น ท้ายสุดสุดท้าย ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ และจงรับรู้ไว้เถิดว่า อย่าไล่ตามความสุข เพียงแค่หายใจเข้าลึกๆ และความสุขนั้นก็จะยิ้มกลับมาหาคุณเอง เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี